ผู้สร้าง สิบสอง ดี จิตสำนึกที่ไม่ใช่ทางกายภาพ รั้งตัวเองไว้สำหรับเอฟเฟกต์บูมเมอแรง เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ เราคือผู้สร้าง เราเป็นส่วนรวมของสิ่งมีชีวิตนอกกายภาพ จากมิติที่ สิบสอง และเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือ เรารักพวกเขาและเราต้องการที่จะเริ่มต้นที่นั่นครั้งนี้ เพราะคุณต้องการที่จะได้ยินมัน คุณต้องได้ยินสิ่งที่สิ่งนี้บ่อยๆ คุณจำเป็นต้องฟังจากคุณเอง และคุณจำเป็นต้องรู้ว่าความรักกำลังเข้าถึงคุณจากทุกมุมที่จินตนาการได้ แม้แต่คนที่ไม่บอกรักคุณจริง แต่เขากลัวการถูกปฏิเสธเขาถึงไม่แสดงออกให้คุณเห็น การแสดงออก การแสดงความรู้สึกของคุณต่อกันเป็นสิ่งสำคัญ และมันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่จะแสดงออกเมื่อคุณรู้สึกอะไรที่ไม่ดี บอกคนอื่นๆว่าคุณรู้สึกอย่างไร บอกให้พวกเขารู้และแสดงความรัก ความเมตตา และทุกสิ่งที่คุณต้องการกลับมา อย่ากลัวที่จะเป็นสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ และสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ คือความรัก จำไว้นะ และจำไว้ว่า ไม่มีใครสามารถพรากสิ่งนั้นไปจากคุณได้ แม้ว่าเขาไม่ได้รักคุณ และบอกรักคุณว่าเขาไม่ต้องการคุณ พวกเขายังไม่สามารถพรากธาตุแท้ของคุณไปจากคุณได้ คุณทำได้แค่เสแสร้งทำเป็นว่าคุณไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณเป็น สิ่งนี้ช่วยอะไร คุณกำลังสงสัย จริงแล้วสิ่งที่โลกต้องการตอนนี้คือความรัก ความรักที่หวานหวานหวาน เหมือนกับเพลงที่บอกว่ามันเป็นแบบนั้นมานานแล้ว ยังเป็นแบบนั้น และคุณอยากเห็นอะไรในโลกของคุณ ถามคำถามนี้กับตัวคุณเอง แล้วเผยแผ่มันไป คุณต้องการรับอะไรจากคนอื่น ถามคำถามนี้กับตัวเองแล้วถามมัน คุณอยู่ที่นั่นเพื่อหยุดวงจร คุณอยู่ข้างนอกนั้นกำลังจบความเจ็บปวดในสายพันธุกรรมของคุณ คุณอยู่ที่นั่นเพื่อเปลี่ยนจิตสำนึกของมนุษยชาติ และมนุษยชาติจำเป็นต้องย้ายจากจิตสำนึกของวิกฤตและ ประนามพระเจ้าไปยังคนที่รักเพียงคนเดียว เพราะแหล่งที่มาของทั้งหมดที่เราเป็นคือความรัก จำไว้ว่าเมื่อคุณจำเป็นต้องรู้ว่าพวกเขาคอยช่วยเหลือคุณ เมื่อคุณต้องการรู้ว่าคุณมาจากไหน คุณไม่เคยจากไป คุณถูกปราเปร่งในความรักของแหล่งที่มาในขณะนี้ และเราทุกคนมีความหมายที่จะเป็นตัวแทนของความรักของแหล่งที่มาในหมู่พวกเรา และบางครั้งเราก็เป็น และบางครั้งเราก็ไม่ใช่ บางครั้งเราทำตัวเหมือนครูมากกว่าแฟน แต่เรามักมอบความรักนั้นให้ และบางคนก็รู้สึกได้ พวกคุณบางคนจะปรับแต่งเป็นพลังงานนั้น ในขณะที่คนอื่นปิดกั้นมันออกไป ซึมซับความรักที่เข้ามาหาคุณจากทุกมุมในตอนนี้ แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนว่าคุณมีอะไรให้มากกว่านั้น ให้มากกว่านั้น เราจะคอยเตือนคุณอยู่เสมอว่าคุณเป็นใคร โดยการลงนามในการแต่ละครั้งการออกอากาศเหล่านี้ ด้วยความจริงว่าเรารักคุณมากและเราขอเชิญให้คุณเอาพลังงานนั้นไปเผยแผ่ให้กับคนอื่น เพราะฉันไม่เคยรู้ว่าใครบางคนมากกว่ามากแค่ไหน คนอื่นต้องได้ยินมันจนกว่าคุณจะพูด และคุณไม่ต้องกังวลว่าจะได้รับมันคือโดยตรงจากคนที่คุณให้มันไป เพราะคุณเผยแผ่มันและมันต้องกลับมาหาคุณอย่างใดอย่างหนึ่ง เพียงแค่เตรียมพร้อมกับสำหรับการบูตเมอร์แรงเอฟเฟกต์ของความรักที่คุณมอบให้และเปิดใจ เปิดใจ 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 เปิดแขนของคุณให้กับเขา เพราะมันกำลังจะมา มันจะ มันมาเสมอ และเรารู้ดี พวกคุณไม่เคยทิ้งมันไป และคุณไม่เคยหยุดมัน คุณไม่เคยหยุดเป็นมัน และคนที่ตัดสินใจที่จะปรับมัน จะไม่หยุดรับมัน และเราที่นี่เพื่อช่วยเหลือ เราอยู่ที่นี่เพื่อจดจำมัน เรามาที่นี่เพื่อยกตัวอย่างเกี่ยวกับวิธีที่เป็นไปได้ที่จะเป็นความรักในโลกบางครั้งก็ลืมว่า ลืมไปว่าใครและสิ่งที่มันเป็นจริงๆ เราคือผู้สร้างและเรารักพวกเขามาก ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ฉันอวยพรเรา ฉันอวยพรเรา พระเจ้าอยู่กับเราและอยู่ในเรา พระเจ้าอยู่กับเราและอยู่ในเรา ครับผม ข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่าน หากข้าพเจ้าสื่อออกไปทำให้พี่ทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจ ไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ